เสียชื่อหมดเลยเนี่ย อ้าวลืม
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายดอกไม้ เมื่อวานอ่ะ คือว่ามีหลายคนนะคะ ที่เอฟไม่ทันแล้วเขาต้องการกระสอบรีวิว เปิดให้ใหม่อีกลูกนึงเลยพี่ เปิดเอาใจสายเสื้อยืดนะคะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวแรกก็แบบ
ตัวแรกก็แบบ Carhartt เลยจ้ะไซส์ S ด้วย เธอรู้ไหมกระสอบ Carhartt เท่าไหร่แล้วตอนนี้
กี่หมื่นก็ไม่รู้
สองหมื่นแปดจะล่าสุดเห็น <laughs> โหดจัดเลย คุณพี่เอาไปแยก เอาไปคัด เอาลายสกรีนสวยๆ หรือว่าแบรนด์แยกทำราคาได้นะคะ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ถ้างานสะอาดพี่เป็นต่อยังไงก็ขายได้นะคะเนี่ยแขนต่ออย่างเงี้ยบางคนแยกทำราคานะคะ
สีสดสีสด
คืออะไรก็แล้วแต่ผ้ามือสองอ่ะ ขอให้งานดีสีสดไว้ก่อนพี่จ๋า
ว้าวตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนอุ้ยสดมาก
อุ้ยซันออฟ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ซันออฟ
ซันออฟพี่ เดือดเดือดลายเดือดเดือดเลยใคร F ลูกนี้ F เลยเร็วๆเลยต้องมาแย่งกับคนอื่นนะต้องมาแย่งหลัง
สวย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 พี่บอก
ไม่ต้องมาแย่งกันหลังไม้ F ก่อนได้ก่อนจ้าอุ้ย
เฮ้ยแวน big logo
แวน
พี่แม่ open the right
แวนออฟเดอะโว
อุ้ยถึกใจแท้
ถือใจถือใจดู
รองเท้าสีขาวกลายเป็นสีดำแล้วล่ะ เฮ้ Welcome
เดี๋ยวเดี๋ยว
Big Logo
อันนี้ก็รีบอก
อะไรเธอเธอได้อะไร
รีบอก
โอ้โห my gosh เธอวางไป
ฉันวางก่อน
พี่จ๋า Welcome Big Logo ราคา สามพันสามร้อย บาทนะคะ ใครรับกระสอบรีวิวส่งฟรี ใครรับกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางค่ะ
รีวาย
โอ้ my gosh มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะพี่ ใครซื้อของโกดังสายสองนะคะ คุณพี่จะได้กระสอบไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อามี่ อามี่
ลงตู้คอนเทนเนอร์มาก็พร้อมเสิร์ฟให้พี่ๆทุกคนเลยค่ะ สวยอะ ไซส์ดีนะ มีทุกไซส์นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีครบเลย
อืมสกินแน่นๆ
โอ้โอ้เกี่ยวแหวน
โอ้ยตัวนี้สวยจังเลย
อะไรอุ้ยงานปากรับค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวปักหมุดให
สด้สด
โอเค
อันเดอร์ค่ะ
ลายสกอตอะไรพี่ดาด้า
เสื้อเหรอ
เสื้อยังไม่มาเลย เสื้อลายสกอตหมดนะคะ มีแต่ผู้หญิงมาไม่กี่ลูกมาพรุ่งนี้นะ เสื้อยืดแขนยาวแค่ก็จะหมดแล้วนะคะ ถ้าใครจะสั่งก็รีบสั่งนะคุณพี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ มีของเติมให้ยาวๆมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ รุ่นนี้ไซส์ดีนะคะ กางเกงวอร์มมันวันนั้นเราเติมไปยังวะ
ยังค่ะ
ยัง กางเกงวอร์มเดี๋ยวรอก่อนคุณพี่
สามลูก มีสามลูก
เหลือสามลูกนะคะ รีวิวไม่พอแล้ว เดี๋ยวรอเติมของใหม่แล้วเดี๋ยวรีวิวให้อีก คุณพี่ คือเปิดแบบคลิปเดียวของหมดอะไรอย่างนี้นะ พูดแล้วก็หาว่าเวอร์ เปิดรีวิวแล้วมันไม่พอไงพี่ มันมันเหลือสามลูกนะคะ ถ้าอยากสั่งสั่งได้เลย อุ้ยอะไรอ่ะ ตกปลาเหรอ ตกปลาเหรอเนี่ยพี่ ลายเดือดลายมันอีกแล้วนะคะ อ้าว โปโล
เดี๋ยววนให้ เดี๋ยววนกลับมารีวิวให้ไอ้กางเกงวอร์มเดี๋ยวรอ
อ้าวแวนปะ
หกหก
ฮะ
หกเดี๋ยวรอรถใหม่มาก่อน
เรารีวิวสลับให้ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะหาตัวที่สอง คุณพระ
เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีพิษณุไม่รู้
ฝาแฝดฝาแฝดสีเดียวกันเลยป่ะอ้วน
คนละ
โอ้ยดูส
เนี่ยพี่ได้สองตัวแล้วนะเนี่ย
ิ น้องเป็นฝาแฝดแต่คนละสีแฝดคนละฝา เอ้ยเก็บไว้กัน
เฮ้ย
อะไรหัวเราะ <laughs> เนี่ยพี่
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ถ้าแบรนด์มันจะลั่นนะคือมันก็ลั่นเยอะเลยอะถ้าลูกไหนไม่ออกนะคะพี่มันก็ออกน้อยนะ ไม่ออกมันก็ออกน้อยนะ แต่คือผ้ามันสะอาดพี่ลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ขาดทุนหรอกพี่เอ้ย
น้อยก็คือน้อย
เอาหัวมุกเป็นประกัน
โอ้ยดูดิ อันนี้เขาเรียกอะไรวะแบทแมนเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย
อืมใช่แต่งตัวเหมือนแบทแมนเลย
ลายเดือดลายเดือด
เห็นแล้วอยากโดนกัดคอ
เฮ้ย
มัดย้อมอย่างเลิศ
โอ้ยมัน นี่
เฮ้ยน่ารัก
นี่แรมเขียนว่าอะไรวะเนี่ย
Believe
เออ
you believe you touch me โอเค สามพันสามร้อย บาทค่ะอุ้ยตกปลาอีกแล้วตัวนี้สวยมาก
สกรีนไหมเดี๋ยวแบบ
แหวนดิ
สกรีนคือเป๊ะมากอ่ะเออ
สกินอย่างแน่นน่ะพี่
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ยพี่ให้ดูใกล้ๆเลย
พี่โกดังเราอ่ะขายของชัดเจนทุกตัวให้เห็น
อ้าวปลาอีกแล้วนะ
ตั้งแต่กระสอบยังไม่ตัดสายรัดยังอยู่ครบ พี่จ๋า ชื่อเสียงแปดร้อยปีเป็นประกัน
อันนี้ปลาทูพี่ปลาทู ปลาทู ปลาทูเนี่ย
ทูน่าทูน่า
ใครจะหิวนะ ให้ดูได้ทุกตัวจ้า
ไม่ต้องห่วงดูเลย
เมื่อไหร่ไม่จะมาวะ
สั่งอันนี้กูยังสั่งผิดเลย
ดูดิ
กูจะสั่งไม่มาเลย
ขอไว้ก่อน
อยากโดนช้อนแกงว่ะ โอ้ยมัดย้อมมัดย้อม
โอ้ยดูดิ โอ้ยนี่มัดยอม
อุ้ยลายน่ารักลายหมูน่ารักมากเลย
ดูสิดูสกรีนพี่จ๋า สกรีนเขายังดีอยู่เลยคุณพี่
ตัวไหนสกินแน่นสกินสวยอุ้ยเอาออกไปถ่ายรูปด้วย สวยปาวาน
ล่อล่อล่อลุงเจน
เฮ้ยสวย
ล่อลุงเจน
ดูสกงสกินเนี่ย รถจังเลย
ล่อนจ้อน
เฮ้ย เฮ้ยตกปลาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ย
ตกปลาอีกแล้ว
สน็อป
อ เอาออกเลย
มัดย้อมค่ะ
โหเลดวงดีเว้ยวันนี้
เออเล แต่เลนี่ต้องแบบ ทำความเคารพไงคารวะพี่ไปไง
อืม
เมื่อเช้าอ่ะ
<laughs> พูดใหญ่เลยอะใหญ่โตอะ
ใช่ พี่บอกแล้วเลต้องทำ
ใหญ่โตมโหฬาร
วัดสิพี่นะน้อง เอ็น เอฟ แอล ทีมเป็นแขนต่อนะตัวนี้
ให้ดูทุกตัวตัวสวยมากตัวสวยน้อยให้ดูหมด อุ้ยยังเดือดเลยอ่ะอ้วน
ทันเดอร์ อะไรสักอย่าง
โอ้โหอุ้ยลายยังเดือด
โอ้ย
เดือดเดือด สามพันสามส่งฟรีพี่เจน
มีคนเอฟไปแล้วนี่ นี่ลายเดือดเดือดสวยๆเออแขน
โอเบ โอเบ หุยยังเดือดอ่ะลูกเนี้ย
ซื้อยกลูกไปดิ
สวยมากเลยเนาะ อ๋อนี่ไงเขียนโอเบ
Master of the Universe โอ้ยตัวนี้ก็สวยพี่ดูดิ ดูสกรีนดิ
ลายเดือดลายเดือด แยกกันเลย
แยกไหม
พี่ลายก็มีพื้นก็มีเราให้ดูทุกตัวนะคะพี่
เนี่ยสีพื้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ดูนะ
ให้ดูหมดพี่ผ้ามือสองนี่มันต้องเชื่อเชื่อใจจริงๆ
ให้ดูทั้งกระสอบจ้า
เสียงมึงเป็นไรเนี่ย
เสียงไม่มีแล้วจ้า อ้าว Quicksilver Quicksilver
นี่การ์ตูนปะวะ โอ้โหเนี่ย
ฮะ
ตูนอะไรปะวะ
คุณคุณ
ไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมมันแก้ผ้าอย่างนั้นน่ะ
มันร้อน
<laughs> น้องร้อนน้องเลยแก้ผ้า โอ้ยลูกนี้รู้สึกจะเรียงแบรนด์ไม่หมดเลย เฮ้ย แรงเลอค่ะ พี่จ๋า ไซส์ดีสีสดใครชอบเล่นได้เลยพี่ยืดแขนยาวเป็นอะไรที่ใส่ได้ทั้งปีนะคะ
ต้นทุนถูกนะพี่จ๋าต้นทุนถูก
ต้นทุนสิบแปดบาทแล้วเกรดอ่ะค่อนข้างดีเลยคอแน่นเห็นไหมพี่
เนี่ยดูดิ ดูคอดูสีสด ดูแบบสกงสกรีนนางเห็นปะ
เวลาขายผ้ามือสองอ่ะบางคนเขาจะเลือกป้ายเลือกบริษัทนะคะพี่ไนกี้ค่ะเพราะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยเขาทำของมาสวยค่ะพี่
ราคาก็ดีดีนะ
ราคา สามพันสามร้อย แต่ต่อแบบทั้งลูกอ่ะมันเยอะนะ ถือว่าไม่แพงนะคะ แล้วพี่ได้ผ้าคุณภาพแบบเนี้ย
คอเต่าน่ารักมากเลยตัวนี้
อะไรอ่ะ
จะหูจะท้าอะไรมันตกใจเนี่ย
เฮ้ย อะไรกับไอเบนนี่เหมือนกันเลยนะ
เออแล้วก็หูเจอแล้วก็หู
เจอปุ๊บหุยเลย เฮ้ย ช้าง กูก็เฮ้ยเหมือนกัน
ตกใจเนี่ย
กูเจอช้าง อะไรเนี่ย
ไม่เคยเห็นช้างเหรอแก๊ป
เออ มึงอ่ะไม่เคยเห็นช้างไง
กูเห็นประจำไงกูเห็นประจำเลยช้าง
มึงอ่ะเห็นแต่มด
ช้าง
กระบอกไฟฉายหรือเปล่า
ช้าง
ไฟแช็ก
ช้างเลยแหละ ตัว
ตัวนะ โคลัมเบีย เลิศอยู่เด้อ โอ้ย มีเน็ตล่มไหมวะ
ใครได้เนี่ย ไม่ได้ขึ้นไปดูหน้าลูกค้าเลยนะสักวันเลย
ผู้ติดตามครบหนึ่งปี
ลายตารางก็สวยเลยตัวนี้แข็งอะ
แล้วลูกค้าติดตามเราหนึ่งปีด้วย สมควรแล้วที่เขาจะได้รางวัลนี้ อยู่ไหมคะลูกค้าจ๋า
ดูสิสกงสกรีนแน่นๆ
อยู่ไหมคะ เอาง่ายๆเลย
อุ้ย
ถ้า แรงเลิกอีกแล้ว ถ้าพี่ปล่อยหลุดอะแค่ซื้อเองเลยลูกเนี้ย
ไม่มีแสง
แจกลูกน้อง
ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่หลุดนะหลุดนะเนี่ยเคยหลุดบ่อยนะเนี่ย คนจองแล้วไม่โอนนะหลุดบ่อยนะอู้ดูดิ
ไม่ปล่อยต่อนะ บอกเลยลูกเนี้ย ขอไม่ปล่อยต่อนะคะ ถ้าหลุดจอง หลุดจองไม่โอนนี่นี่ซื้อเองเลยนะคะ
โลนี่โปโล
อุ้ยโปโล ไปว่าอากงให้หลุดใช่ไหมเอ้ยหรือลูกค้าไม่อยู่แล้ววะ
ขาหลับปะวะ
เขียวเหนียวซับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะลูกค้าอยู่เปล่า ลูกค้าน่าจะเน็ตหลุดไปแล้วว่ะ
งานดีงานโลด งานปัง
วันนี้ไม่มีแสงวาบวาบเลยวะไอ้มุก
มา
ห้าโมงแล้วนะ
ตรงนี้สิบนาที
มึงบอกเขาอย่าเพิ่งมาใช่ปะ
เขาก็เลยยังนั่นเพราะว่ามัน แค่ แค่
คือบางตัวป้ายยังห้อยอยู่เลย กระสอบนี้สวยจัดอืมจริงๆคุณพี่ บางลูกก็สวยเยอะเยอะ นะ แล้วแต่ลูกเลยเรื่องแบรนด์เนี่ยบอกไม่ได้เลย
โอ้ยมาครบเลยว่ะป้ายเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย
Dickies เหรอ
Dickies Carhartt Wrangler Levi's เออแบบ
โอ้โห รีวาย ไนกี้
แบรนด์พวกเนี้ยมาครบเลยอะ
อัน โปโลโอ้ย Under มาปะวะ
Under ก็มา เอ็น เอฟแอล
มาแล้วเหรอ โคลัมเบียก็มาเมื่อกี้ โคลัมเบีย
เนี่ย Under
อ้าวพูดถึง Under Under ก็มาเลย
แชมเปี้ยนไงแชมเปี้ยนก็มาสองตัว
เออแชมเปี้ยน อุ้ยแบรนด์กีฬามาครบเลยอาดิดาสมาปะวะ
ดีดาร์ยัง
อ้าว พูดถึงไนกี้เนี่ยไนกี้มาอีกแล้ว
โปโลอีกไง
เออ
โปโลก็มาไง
โคลัมเบียโปโลควิกซิลเวอร์อุ้ย
เออแวนไง
อุ้ยมาครบอ่ะ
เออ ซันออฟไง
แถวบ้านแถวบ้านเรียกครบองค์
ซันออฟเอยอะไรเอยมาเลย
อุ้ย ซานตาคลอส
ตกปงตกปลามาหมดเลย
ตกปลาคือมาเยอะมากเลยนะ หลายตัวเลยตกปลา
อืม <laughs> จองชีเทอร์
เฮ้ย เราพูดไว้เราด้วยนะ ถ้าหลุดจองนี่จะแจกนะ
ซื้อใส่เองอะนะ
กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืน้คำ
โอ ยดูดิสีสดสกินแน่น ลูกค้า
ลูกค้าบอกกูป้ากูออกไปโอนเมื่อกี้ ออกจากหน้าไลฟ์ไปโอนอยู่
หลุดจองทีไรหัวใจ เหี่ยวเฉา
<laughs> บางทีอ่ะพี่ถ้ากระสอบรีวิวอ่ะอย่าหลุดจองเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็เห็นคือมันเหนื่อยนะเวลารีวิวแต่ละลูกอ่ะ
อู้ก็จะเปิดครบ
กว่าจะเปิดครบพี่แล้วโกดังเราอ่ะ
ทุกตัว
ให้ดูทุกตัว พี่บางลูก สองร้อยกว่าตัว เกือบสองร้อยตัวอย่างเงี้ย
ปวดแขนปวดไปหมดพี่เอ้ย
แต่คือเราโชคดีเนาะที่ลูกค้าเราแบบ
เนี่ย
แทบจะไม่หลุดจองเลยอ่ะ คือน่ารักมากนะคะวิดิกกี้มาอีกแล้ว
Wrangler ตัวที่สาม
แรงเลอร์เหรอ
Wrangler Wrangler
โอ้โห เหมือนกันเลยอะผ้าเหมือนกันเลย
ไอ้แบบเนี้ยสามตัวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะโชว์ไปดิผ้าเยอะ
อ๋อมันเป็นงานหลุด คิว ซี มาไงเธอ แบบ
โอ้โห ยังไม่ได้ ใส่เลย
low stock มาไงเธอ เนี่ย เนี่ยเธอ
เป็นไง เปิดแบบเรียวๆ ไม่ส่งตามถึงร้าน โอ้โห
อ๋อ อะไรนะ
ลูกค้าอยู่อ่ะ
โหดมาก
ลูกค้าอยู่ไม่ส่งตามถึงร้าน
ไม่ทำอะไรหนูเลย
นี่พี่
กลัวแล้ว
พี่ที่โกดังบอกว่ากำลังจะไปไหว้อากงบอกให้ลูกค้าหลุดจองอยู่เนี่ย
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจไม่มีคำว่าแพงอันนี้พูดเลย
เอามาเลยเลน
เราให้เขาดูไปเลย
โอ๊ยปวดขา บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ที่อยากให้หลุดอะเพราะสองตัวนี้
พี่ฮาเล่ออกสองตัวลูกเนี้ย
โอ้โหน้อยมาก โอกาสน้อยมากอะแล้ว made in ยู
เดี๋ยวขอ
เอส เอ นะคะ
เยอะได้หรอ
ใช่ ถอยเข้ามาอีกไหนอะนี่
เนี่ย
made in ยู เอส เอ สองตัวเลย แล้วสภาพคือกริบ สภาพคือกริบค่ะ
ดูลายดูลายก่อนโอ้โห
อ่ะดูลายตัวแรกก่อน คอคอเป็นแบบ
หน้าหลังนะ หน้าหลังนะ
โอ้โหย
หน้าหลังนะ
ด้านหลังนี่สกรีนแบบ
อืม
อ่านี่ตัวนี้ด้วยเธอ
ฮาเล่ตัวนี้ก็สกรีนหน้าหลังนะ
Made in ยู เอส เอ คู่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
Oh my gosh
แล้วสกรีนแน่นไม่แตกไม่ร้าวเลยค่ะ
คือสภาพดีอ่ะ พี่ว่าว่าสั้น มาเลยมาช่วยพี่เรียง
ไม่แล้วนางมีนี่ด้วยไง
เดี๋ยวเรียงให้ดู เอาออกให้หมดเลย เอาออกให้หมดเลย
พี่แล้วมีซันออฟด้วยนะลูกเนี้ย นางมีซัน ออฟด้วย
Sun off เอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวเรียงเลย เรามีของดีเราต้องโชว์ เดี๋ยวอันนี้วางข้างล่างสองตัวสามตัวเลยวางล่าง
อุ้ยจะวางหมดได้ไงวะเนี่ย
เอาแต่ตัวเด็ดๆมาวาง รับลูกรีวิว ไม่ทันแล้วคุณพี่
เจ้าของเขา
เอาลายหน้าหรือลายหลังดีวะ
เอาหน้าก็ได้ หน้า
พี่เดี๋ยวบอกเลย อันนี้คือเปิดเรียวนะคะ เราให้ดูตั้งแต่กระสอบไม่ตัดนะพี่ เดี๋ยวเราจะเรียงให้ดู เดี๋ยววันนี้ฉันจะเอาคลิปไปไปลง สุดยอดมากครับลูกนี้ ใช่พี่ชุดนอน ยู เอส หมดค่ะ วางเลย เอาแต่แบรนด์ใหญ่ๆ อันนี้แบรนด์เล็กๆปะ อะไรเลือกเลือกลายใหญ่ๆมา ไม่ไม่ฮาเล่เอาไว้ข้างล่าง ตอนออฟ ตอนออฟถอยมาก่อนตอนออฟ ลูกค้าแบบดูยังเดือดเลยอะ หน้าหลังลายเดียวกันปะวะหรือไว้ข้างหน้าดิ กระสอบมันลั่นไงก็เลยแบบ ลั่นจัดเลยวันนี้ อุ้ย ยังเดือดเลยว่ะ อ้วนอะข้างล่างวางสี่ตัวไปเลยฝั่งนู้นเลยอะ มาส่งแบรนด์ตัวใหญ่ๆมา เลยมา นู่นน่ะนู่นน่ะ
นี่ปลา
นี่ฟ้าก็สวย
รับโทรศัพท์หน่อยลง เรียกลุงให้หมูหา
แวนวางข้างบนเลยเลย
เรียกอาให้ห้าพัน
มุกตอนนี้สต็อกไทยเหลือป่ะ
หมดมาพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้
ออกมาพรุ่งนี้เหรอ แต่เป็นป้ายอะไร
ไล่บอล
ป้ายบอล
บอลเหลือง
ที่มาป้ายบอล วิ่งไปใหม่อีกนะครับ
วางข้างเลยอุ้ยมันมีแขนอีกอะ วางสี่ตัว
เอาใครเอารูปไปมุกมาเป็นวอลเปเปอร์หน้าจอเนี่ย
ไหนอะ
ลิซ่า
เขียวๆเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
เออมีแต่ตัวหนังสือ
อวตารอ่ะ
อวตาร
เนี่ย เขียวๆเนี่ย เนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
เอา
เออเขาก็แบบอะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเขียวๆนี่ไง
ดูสามรอบไม่เห็นอะไร
เอามันเปลี่ยนเรื่อยๆเลยว่ะ
ใช่
ลิซ่า
ไม่น่าลิซ่าและเขียวตึ๊ดเลย
โอ้ยลิซ่า
โอ๊ยนักเก็ตอะไรตอนนี้เนี่ยหิวแล้วนะ
พอยัง พอก่อนไหม
นั่นน่ะขาดสองตัว เอาหมูวางเลย หมูก็สวย
อ้าวมุกไปนอนดิ
<laughs>
ไม่
หมูวางนั่นเลยเลยสองตัวนั้นน่ะพอดีเลย ป้ายดอกไม้วาง
ต้องรถนี่แหละ
ฝนตกแล้วเร็วๆ
ตกอีกแล้วเหรอวะ
เออ ป้ายดอกไม้มาเลย วางตรงฮาเล่เลย
ตรงฮาเล่ทับโลโก้ไปแล้ว
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิจอร์ดเอาแขนมันทับไว้
ไม่ไม่แขนเรีย
<laughs> กระสอบนี้ไอ้พวกโลโก้เล็กๆยังนะคุณพี่
นี่กองหนึ่ง
โอ
โอ้โห
้
อยู่ในมืออ้วนอีก
ดิกกี้ ดิกเกอร์ คาฮงคาฮาร์ดไม่ได้เอาไปเลย
ดิก กี้โอ้โห Wrangler Champion ไม่ได้ลงนะคะ ขอโชว์แต่ big logo ก่อนคุณพี่ ฝนตก นี่ลูกนี้อย่างลั่นเลยครับ
สั่งเลยสั่งเลยเร็วๆ
สามพันสามสั่งเลย หมดแล้วจะได้ลงไหม โอเคนะคะ ใครสนใจอยากลุ้นแบรนด์มันๆแบบนี้แคปหน้าจอเลยจ้า สามพันสามร้อย บาทพอนะคะคุณพี่